สวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้มาเดี๋ยวจะมาทำไอ้นี่นะครับเพราะว่ายังไม่เคยทำให้ดูเลยนะครับ พอดีมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สั่งซื้อชุด แบบ ประกอบสำเร็จรูปนะครับสำเร็จรูปแบบเอาไปประกอบเองนะครับ โดยแค่ เตรียมถังไว้ ใบหนึ่งแล้วก็ ซื้อชุดนี้ไปก็เอาไป เจาะตามแบบที่ให้ไปแล้วก็ ใส่เข้าไปตามแบบก็คือใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะมี น็อตมีอะไรใส่ไปให้เรียบร้อยหมดเลย แต่เขาถามมาว่า พอดีถังของเขามันเป็นแบบ ไม่มีฝาเปิดนะครับ ก็เลย จะมาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับจะได้ รู้ทั่วๆกันนะครับเพราะว่า บางท่านก็ ยังไม่รู้วิธีการเปิดฝาแต่ก็เปิดฝาที่จะเอามาเพื่อที่จะเอามาใช้ได้อีกเนี่ยมันก็ คนละอย่างกับเปิดฝาแล้วทิ้งนะครับ เปิดฝาทิ้งนี่มันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าเปิดฝาแล้วเอามาใช้ได้อีกนี่มันก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ลักษณะมันก็ถังที่ไม่มีฝาเปิดนะครับทั่วไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ แต่ ผมจะเอาด้านบน กลับลงมาไว้ด้านล่างนะครับ เพราะว่าด้านบนมันก็จะมี ช่วง จะมีพวก เนี่ยช่องเปิดนะครับ ช่องเปิดฝาเปิดที่จะดูดเอาน้ำมันเอาอะไรเขานะ มีสองช่องแล้วมันก็ ไม่เรียบนะครับมันมีที่เปิด มันจะมีควันรั่วเพราะว่าควันข้างบนนี่จะเป็นควันที่ มันจะมาอัดกันอยู่ข้างบนนี่แหละครับคือควันมันจะหาทางออกด้านบนแต่ถ้ากลับลงไปด้านล่างควันมันก็จะน้อยหน่อย แรงอัดก็จะน้อย ก็ถ้ามันจะรั่วจะอะไรมันก็ไม่มีปัญหารั่วน้อยๆไม่มีปัญหาครับเสร็จแล้วผมก็จะเอา ทางด้านล่างมาไว้ด้านบน เพราะว่ามันจะเรียบเห็นไหมครับ จะเรียบสวยเลย เราจะ ทำอะไรก็ง่าย จะเจาะทำนู่นทำนี่ก็ง่าย โอเคนะครับแล้วจะเอาออกมาใช้ได้ยังไง เอาออกมาใช้โดยที่ว่าจะทำแบบฝาแบบ ที่ใช้ ฝาไร้ควันแบบใช้กิ๊บล็อกในแบบของผมนะครับ มันก็ จะต้อง มีปีกรับนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นถังมี ฝาทั่วไป ปีกขอบถังมันก็จะยืดออกมาเยอะนะครับเยอะ มันก็จะล็อกอยู่ ไม่มีปัญหาครับแต่ว่า พอเป็น ถังของ ตัวไม่มีฝาเปิดปั๊บมันก็จะขอบถังมันก็จะ น้อยๆนะครับมันก็จะยื่นออกมานิดหนึ่งยื่นออกมาไม่เยอะนะครับทีนี้ การที่จะหนีบมันก็ ยากทีนี้มาแก้ปัญหายังไงครับ โดยที่จะเอาฝานี้มาใช้ให้ได้ เราต้องมา เอาลูกหมูนะครับ นั่นนะครับลูกหมูใส่ใบบางนะครับใส่ใบบางมาแล้วก็ปาดตามขอบนะครับ ปาดตรงกลางก็ได้นะครับถ้าจะง่าย แต่ผมจะปาดตรงขอบ เข้ามาด้านล่างหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะได้ให้มันเหลือปีก ที่จะติดไปกับตัวฝาเนี่ย มันจะได้เหลือเยอะหน่อย โอเคนะครับ มานี่เดี๋ยว เจาะให้ดูครับ เมื่อเราตัดได้รอบวงแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ตีออกเลยนะครับ ซึ่งการตีก็คือตีไปข้างหน้านะครับ เอาไขควงแบนหรือว่าสิวอะไรก็ได้นะครับที่มันแบนๆนะครับ เสร็จแล้วก็มาตีเอา ตีไปเรื่อยนะครับ ตรงไหนที่มันติดก็ เอาลูกหมูปาดอีกนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ฝา พร้อมที่จะเอามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทำเป็นฝาไร้ควันก็ได้ครับ ยังเหมาะเลย เอาตูดมาทำเป็นฝานะครับเพราะว่ามันจะหนามาก เพราะว่าข้างบนมันจะ ความร้อนมันจะสูงนะครับถ้าได้แบบเอา อันนี้คือเหล็กหนาๆเลยนะครับเนี่ย มิลครึ่งถึง2 มิลนะครับเนี่ย โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ มาขั้นตอนต่อไปเลย เมื่อได้มาแล้วนะครับ ตรงที่เราปาดออกเนี่ยนะครับมันจะคม ต้องเอาลูกหมูมาลบคมนะครับเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยว บาดมือนะครับเนี่ย เพราะว่ามันคม ตรงที่เราปาดออก ลบคมรอบๆเลยนะครับ กับตัวนี้ด้วยนี่ กับฝา ฝามันก็ เอาลูกหมูปาดๆลบคมหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันบาดมือ โอเคครับ หลังจากที่เราลบคมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาคีมล็อกมาหนีบ ตรง ขอบฝานะครับ เพื่อที่จะบานออกนะครับ อ้าออกมาให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะได้มีที่ เกาะกับตัวล็อกนะครับ แต่ทางด้านล่างนี้นะครับ จำเป็นต้องเอา เหล็กแบนกว้างสักนิ้วหนึ่งนะครับ มาเชื่อม ติดตรงนี้ก็ได้ครับ เหล็กแบนนิ้วหนึ่งแล้วก็ตัดยาวประมาณสัก2 เซนนะครับ เพราะมันไม่มีที่เกาะนะครับข้างล่าง มัน ไม่ใช่ตัวถังแบบมีฝานะครับถ้าตัวถังแบบมีฝานี้เอาไปก็ใช้ได้เลย มันเกาะ อยู่เลยมันเพราะว่าขอบเขาจะ ใหญ่ ยื่นออกมาเยอะ อันนี้ขอบน้อยนะครับขอบเล็กๆก็ ตัวล็อกไม่สามารถที่จะยึดอยู่ได้นะครับเพราะว่ามันหลุด โอเคนะครับบาน8ช่องนะครับ8จุด สำหรับที่จะเอาไว้ล็อกตัวล็อกนะครับ เพราะว่าตัวล็อกที่ ผมให้ไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปกติเอาใช้กับถัง ที่มีฝานะครับเอาไปก็คือ ใช้ได้เลยล็อกสนิทเลย มันก็จะเกี่ยวอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ ไอ้ตัวนี้ขอบมันเล็กมาก มันเป็นถังแบบเปิดฝาไม่ได้ครับพอเรามาเจาะเอา ปุ๊บมันก็จะ ไม่เกาะนะครับพอเรา อัดแน่นปั๊บมันก็จะหลุดอย่างเงี้ยครับก็เลยต้อง ต้องไปหา เหล็กแบนเชื่อม ยื่นออกมานิดนึง สัก2 เซนโอเคนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็มันจะมีแบบนี้นะครับคือ ในชุดก็จะมีแบบ เจาะฝา ให้ไปด้วยนะครับคือไม่ต้องไป คำนวณให้มันยุ่งยากอะไรเลยครับก็คือเอาไปก็ทาบกับตัวฝา เสร็จแล้วก็ ตีเส้นแล้วก็เจาะ พร้อมที่จะใส่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวประกบบนนะครับตัวปล่องบนที่จะ ไปใส่กับตัว ด้านในนะครับ เพราะตัวนี้มันจะอยู่ข้างนอก เป็นชุดบน ไอ้จุดนี้จะติดอยู่กับฝานะครับ ตัวนี้จะติดอยู่กับฝาจะมีน็อตให้ไป8ตัว แล้วก็ จะซีล เป็นประเก็นกันไฟนะครับ ไปให้เสร็จสรรพเลยพร้อมที่จะ เอาไปก็ ไปแค่ไปเจาะ รูตามแบบแล้วก็ น็อตก็ให้ไปแล้ว ก็อัดน็อตเข้าไปก็ใช้ได้เลยซึ่งตัวนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ ไปอยู่ในตัวท่อแกนกลางนะครับ ท่อแกนกลางตัวนี้มันก็จะอยู่ข้างในถังนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ มีแบบให้ไปเจาะ ทางด้านท้ายเหมือนกัน เพราะว่าแบบเจาะทางด้านท้าย กับด้านบน ทางด้านล่างกับด้านบนมันจะไม่เหมือนกันทางด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีท่อแก๊สอยู่ตรงนี้ก็คือมันก็ง่ายครับเพราะว่ามัน หาตำแหน่งไม่ยาก ใช่ไหมครับ ต่อไปก็เอาไปทาบ กับ ตูดถังแล้วก็เจาะ ตูดถังก็ใช้ตัวกลมก็ใช้กับตัวนี้นะครับตัวแบบกลม ที่เอาไปทาบกับตูดถังแต่ก็เอาตัวนี้ไปทาบนะครับ ทาบกับช่อง ตัวนี้เราก็จะได้เป็นด้านล่างนะครับ นี่ก็ จะมี mark ไป8จุด ด้านไหนที่เราจะให้มันอยู่ข้างหน้าเราก็ให้มันอยู่ตลอดนะครับคืออย่าหมุนไปหมุนมาให้มันผิดด้านเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ พอผิดด้านปุ๊บเดี๋ยวมันจะ ฝามันจะ ไม่เรียบนะครับ ผมก็จะเอาแนวตะเข็บของ ถังที่เป็นหลัก ให้มันอยู่ด้านหน้าให้กล่องจุดไฟก็อยู่ด้านหน้า ตรงรอยตะเข็บนี้เลยนะครับมันจะได้ง่าย ในการสังเกต โอเคนะครับ เมื่อเราเจาะ ได้เสร็จสรรพแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้เจาะนะครับเพราะว่าฝานี้ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ ผมแค่เจาะไว้ ก็คือ แบบตัวนี้ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับก็เลยไม่ได้เอาตัวนี้มาเจาะนะครับ เพราะแบบตัวนี้ต้องไปเจาะกับถังของลูกค้านะครับ ก็ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ทำการ ใส่ท่อแกนกลาง ลงไปในถังเลยนะครับ ซึ่งท่อแกนกลางตัวนี้ก็จะมี เห็นไหมครับ เจาะรู เราต้องเจาะรูก่อนสำเร็จให้สำเร็จไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งท่อ แกนกลางตัวนี้ ก็จะมีน็อต เบอร์ 12 นะครับ ติดไปให้ 8 ตัวพร้อมกับ ประเก็นกันไฟนะครับซีลรอบ เก็นกันไฟแล้วก็ซีล กาวทาประเก็นช่วยได้เยอะเลยครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เมื่อใส่ท่อแกนกลางเข้าไปในถังเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็เอากล่องจุดไฟนะครับ กล่องจุดไฟตัวนี้คือใส่ไม่ยากครับพอเจาะรูเสร็จตามแบบอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอาตัวนี้ ประกบด้านล่างเข้าไปเลยครับแล้วก็ อัดน็อต ที่ให้ไป8ตัวอัดให้แน่นนะครับ เพราะว่า กัน แก๊สรั่ว กันควันไหลออกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ซึ่งมันติดอยู่กับฝาอยู่แล้วนะครับ ตัวชุดบนนี้ ก็เอามาเสียบ เวลาเราจะเผาก็ เอาไม้ใส่ในเตาเสร็จเรียบร้อยก็เอาฝาปิดตัวนี้มันก็จะปิดมาด้วย เราก็มาล็อก ขอบถังเลย ล็อกให้แน่น ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง รูป แบบมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้เมื่ออยู่ในถังก็คือ พร้อมเผาเลยนะครับตัวนี้อยู่ใต้ถัง พร้อมกับ กล่อง พร้อมกับรางใส่น้ำมันนะครับซึ่งเราจะใส่น้ำมันเสร็จจุดไฟล่อซึ่งตัวนี้ จะจุด น้ำมันก็ได้จะจุดฟืนก็ได้นะครับเพราะว่า ผมทำกล่องให้มันใหญ่กล่องจุดไฟให้มันใหญ่ขึ้น เอาฟืนมา สุมในนี้ก็ได้นะครับโดยที่ว่าก่อนจะสุมฟืนนะครับต้อง ดึงเหล็กตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะป้องกันเหล็กมันเสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่า มันโดนไฟบ่อยๆมันก็จะเสียนะครับตัวนี้ ก็ ที่จริงก็ทำไว้รอง กล่องจุดรางจุดไฟเฉยๆนะครับรางน้ำมัน คือถ้าเราจะจุดฟืนเราก็ เอาออก เพราะตัวนี้ กรองตัวนี้ก็น่าจะติดอยู่กับ น่าจะเกือบติดอยู่กับพื้นดินนะครับ ซึ่งเวลาเรา เผาเราต้องตั้งเตาก็น่าจะต้องเอา อิฐบล็อก มาวาง ให้มันสูงให้ตัวนี้มัน ลอยนิดหนึ่งนะครับ เวลาเผาฟืนก็ สุมในนี้ต้องใช้ลมช่วยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าฟืน ไม่เหมือนน้ำมันน้ำมันนี่จะติดแล้วก็โหมแรงดูดแรง แต่ฟืนนี่ ต้องใช้พัดลมช่วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งชุดนี้ ก็ จะส่งให้ ลูกค้า นะครับ วันนี้ก็เลย มีโอกาสได้มาทำคลิป บอก เพื่อนๆเกี่ยวกับการตัดถัง ที่ ไม่มีฝาเปิดนะครับ ตัดถังเอาฝามาใช้ได้เหมือนเดิม ทำยังไงแล้วก็ รีวิวตัว ชุดประกอบครับชุดประกอบของถังของ เตาเผาถ่าน200ลิตรนะครับ ตัวนี้เอาไปก็คือเตรียมใส่ถังไว้ใบหนึ่งก็คือ เตรียมใส่ถังไว้ ก็ได้ชุดนี้ไปก็มันจะมีแบบไปให้เรียบร้อยไปถึงก็ เจาะตามแบบแล้วก็ใส่อัดน็อตเอาอย่างเดียว เผาเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ